สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมอยากชวนคุยกันเรื่องหนึ่ง ที่หลายคนไม่กล้าพูดถึง แต่อยู่รอบตัวเรามากกว่าที่คิด มันคือเรื่องการยุติการตั้งครรภ์ หรือที่หลายคนเรียกกันตรงๆว่า การทำแท้ง แค่พูดคำนี้ หลายคนก็รู้สึกสะดุดแล้วใช่ไหมครับ เพราะมันเต็มไปด้วยความเชื่อ ศีลธรรม ความรู้สึกผิด หรือแม้กระทั่งความกลัว แต่วันนี้ผมอยากชวนทุกคนลองวางความเชื่อที่เราถูกปลูกฝังไว้ก่อน แล้วมาฟังความจริงที่อาจจะต่างออกไปครับ โตมาเราได้ยินเสมอว่าการทำแท้งเท่ากับบาปใหญ่ ใครทำคือคนไม่ดี ไม่รับผิดชอบ บางคนบอกว่ามันอันตราย ทำแล้วเลือดออกไม่หยุด ถึงตายก็มี บางคนก็บอกว่า ถ้าตั้งครรภ์แล้วก็คือต้องคลอดเท่านั้น ไม่มีทางเลือกอื่น ทั้งหมดนี้คือสิ่งที่เราได้ยิน ได้ดู ได้ซึมซับมา แต่คำถามคือ มันจริงทั้งหมดไหมครับ ความจริงคือ ไม่ใช่ทุกคนที่เลือกจะทำแท้งเพราะไม่อยากรับผิดชอบนะครับ บางคนเจอสถานการณ์โคตรโหดร้าย ถูกล่วงละเมิด ถูกทำร้ายหรือคุมกำเนิดแล้วพลาด บางคนคุณหมอบอกตรงๆว่าถ้าคลอดต่อไป ชีวิตแม่อาจไม่รอด และอีกอย่าง การแพทย์ทุกวันนี้มันไปไกลแล้วครับ การยุติการตั้งครรภ์ในมือแพทย์ ปลอดภัยกว่าที่หลายคนคิดเยอะมาก ไม่ใช่ภาพน่ากลัวแบบในหนังที่เราเคยเห็น กฎหมายบ้านเราก็มีการปรับแล้วนะครับ เปิดทางให้ผู้หญิงมีสิทธิ์เลือกได้ในบางกรณี เช่น อายุครรภ์ยังไม่เกินเกณฑ์ หรือมีเหตุผลทางการแพทย์ ผมเชื่อว่าจริงๆ ไม่มีใครอยากทำแท้งตั้งแต่แรกหรอกครับ มันคือการตัดสินใจที่โคตรเจ็บปวด บางคนร้องไห้เป็นเดือนๆกว่าจะตัดสินใจ บางคนเลือกทำเพราะความรับผิดชอบด้วยซ้ำ เขารู้ว่าไม่พร้อม ไม่อยากให้เด็กเกิดมาแล้วลำบาก บางคนอยากเลี้ยงใจจะขาด แต่สุขภาพมันไม่ไหวจริงๆ เพราะงั้นการเหมารวมว่าคนทำแท้งคือคนไม่ดี มันไม่แฟร์กับหัวใจของคนที่เขากำลังเจ็บอยู่เลย สุดท้ายนี้ ผมไม่ได้อยากให้ทุกคนฟังแล้วสรุปว่า การทำแท้งถูกหรือผิด แต่ผมอยากให้ลองเปิดใจว่ามันคือเรื่องของชีวิต เรื่องของสิทธิในการเลือก เรื่องของความปลอดภัย ระหว่างความเชื่อกับความเป็นจริงของการยุติการตั้งครรภ์ มันไม่ได้มีแค่ขาวหรือดำหรอกครับ แต่มันมีหัวใจของใครบางคนซ่อนอยู่ตรงกลางเสมอ และสิ่งที่เราจะทำได้ อาจไม่ใช่การตัดสิน แต่เป็นการให้พื้นที่ปลอดภัย ให้เขาได้เล่า ได้ตัดสินใจ โดยไม่ต้องเจอความเหงาหรือคำตัดสินเพียงลำพัง